คุณผู้ชมคะตอนนี้ก็กลับเข้าสู่ช่วงสองของสีสันบันเทิงสเปเชียลนะคะ และแหวนก็อยู่กับนี่เลยพี่เดียวแล้วก็คริสตาพวกเราก็เนี่ย
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
จะมีโชว์ซิกแพคอีกไหมคะ
เรื่องนี้เหรอ
มี
มี เหมือนกันแต่ว่าเกิดขึ้นที่คนนี้
ไปทำอะไรเขา
ก็หลอกเขาในที่สุดก็มัดมือชกให้เขามาเป็นผู้จัดการ เสร็จแล้วคราวนี้เนี่ยก็ต้องไปถ่ายแบบ ก็เป็นซีนแบบต้องถ่ายแบบแล้ว ก็ต้องถอดเสื้อโชว์กล้ามอย่างงี้
หล่อนร้ายมาก เขาจับแก้ผ้าเลยเหรอคะ
อ๋อไม่ถึงขนาดนั้นครับคือก็แบบว่าปรึกษากันว่าทำได้ไหมคือในเรื่องเนี่ยนะคือในเรื่องเนี่ย
แอปปรึกษาเขา
ใน concept ของหนังสือเนี่ยคือเขาจำเป็นต้องถ่ายมากแล้วก็เป็น concept ระหว่างดารากับผู้จัดการ แล้วเขาก็หลอก
แต่เราเป็นห่วงนะ เพราะเราจะรู้ว่าเขาจะแบบไม่สบายใจกับการต้องมาทำแบบนี้ เราก็จะคอยเป็นห่วงไม่แอป
แอปเป็นห่วงแอปเป็นห่วง
เป็นห่วงจริงๆเป็นห่วงจริงๆในเรื่องก็จะเป็นห่วงจริงๆว่าแบบ
จริง
คือในเรื่องเราจะเรียบร้อยมาก
เฮ้ยแบบโอเคหรือเปล่าถ้าไม่โอเคบอกนะอะไรเงี้ยก็จะได้บอกให้เขาหยุดประมาณนั้น
ด้วยความที่แบบว่าเราแบบรู้สึกดีกับเขาไง
ไอแอบปิ๊งเขานั่นเองฉันกะแล้วไม่ได้นะคะเดี๋ยวทำแบบนี้ไม่ได้อุ้ยนี่อะไรคะเนี่ยข้าวแกงดอนล้อมแรด <laughs> ดอมล้อมแรดนี่อะไรเนี่ย
ข้าวแกงร้านนี้อร่อยมากนะ
ชื่อมันดูจะเหมาะกับดิฉันพอสมควร
ลองหัว
รอแล้วอุ้ยตายแล้วตายตายแต่เดี๋ยวนกกระตั้วดิฉันโดนนี่อะไรคะเนี่ยพวกเกล้งอ๋อ
นะครับ
สุดยอดนี่ก็เป็นอาหารแบบว่าสุดฮิตประจำหมู่บ้านเลยใช่ไหมคะตายเดี๋ยวจะขอเก็บไว้ให้ก่อนนะคะเดี๋ยวน้องขอไปถอดนกกระตั้วจากหัวแล้วจะมาทานต่ออุ้ยตายแล้วนกกระตั้วชนไม้ค่ะตกใจป้ายดอนล้อมแรดนี่อะไรเนี่ยคุณเพื่อน
อันนี้ต้องถามเขาเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ดอนล้อมแรดขนาดนั้น
อ่า อ่าใช่เพราะว่าอันนี้ก็เป็นแบบไฮโซไงไฮโซหรูหรา
ไฮโซ มาหลงรักแบบว่า
แต่จริงเรารักเขาก่อน
จริงเหรอ
จริงเราแอบหลงรักเขาก่อน
เลยอ่ะ
เป็นดาราไง
ไม่งั้นจะไม่ ไม่งั้นจะทำให้ขนาดนั้นเหรอใช่ไหมยอม
แล้วมองข้ามแหวนไปได้ยังไงคะเดียว
มองไม่ค่อยชัดต้องเอาอันนี้ออก
ไม่เพราะแหวนโดนนกบังค่ะ
ว้ายตายแล้วเดี๋ยวถอดนกให้เดี่ยวเลยค่ะตาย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 เอาตายละพันไม่ใช่เลยเธอเนี่ยมันพันขนตาฉันเอาไว้ดีกว่า
ไม่เดี๋ยวอันนี้อยากรู้นะไม่ก็รู้ไหมผู้ชายไอ้ตรงเนี้ยมีไว้เพื่ออะไรครับ
มันเป็นสไตล์สาวฝรั่งเศสที่ดูลึกลับและน่าค้นหาแต่ผลคือผู้ชายไม่หาเลยหาไม่เจอ
แบบพรางตาหรือว่าเพื่อให้แบบ
มองไม่เห็นนั่นเองเดี๋ยวกันให้ทั้งสองคนฝากละครหน่อยดีกว่า
แล้วจะสวย ครับผมนะฮะยินดีครับก็เรื่องดาวเรืองนะครับเป็นละครที่สนุกสนานนะฮะ comedy แล้วก็ในบทต่างๆเนี่ยแล้วก็ทำให้เข้ากับพศนี้นะครับแล้วก็ทุกบทเนี่ยจะน่ารักแน่นอนอย่างเรื่องเนี่ยสมัยก่อนจะแบบร้ายมากร้ายแบบดุดันเลยเรื่องนี้จะร้ายแบบน่ารักเลยนะฮะแล้วก็ดูความรักที่ แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงแต่ว่าสามารถที่จะมารักกันได้เพราะอะไรฝากด้วยครับ
ฟังก็ซึ้งแล้วแล้วคุณเพื่อนนี่เห็นหายหน้าหายตาจากช่อง3ไปแต่ว่าตอนนี้นี่เห็นว่ากลับมาทีนี่แบบมาหลายเรื่องเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็เนี่ยเดี๋ยวมีเรื่องนี้แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดกล้องต่อก็ ชายสีเพลิงก็ดีค่ะก็แต่ว่ายังไงเรื่องดาวเรืองกำลังจะ on air แล้วเนาะ7 เดือนหน้า
12
12
12 เดือนหน้านะคะ 12 กรกฎาคมยังไงก็ฝากด้วยละกันเนาะ เพราะว่าเราตั้งใจกันหมด แล้วก็เป็นละครที่แบบเป็น romantic comedy ที่น่ารักดูแล้วก็แบบสบายๆอะค่ะ มีมุกเยอะติดตาม
ใช่นักแสดงก็ทุ่มเทกันสุดตัวเลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งสองมากๆเลยขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็ขอบคุณพี่เดียวด้วย
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าบทประพันธ์เรื่องดาวเรืองของคุณทมยันตีเนี่ยมีอีกหนึ่งตัวละครที่สำคัญมากและไม่ว่าจะทำกี่ครั้งก็ต้องมีคนถามเลยว่าใครเล่นเป็นไอ้วัน แล้วตอนนี้ไอ้วันก็นั่งอยู่กับเจนแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับได้ไหมคุณหมากล้องเอ้ยหมอกล้องสวัสดีค่ะ
เจินครับให้เกียรติแขกรับเชิญด้วยนะครับ
แล้วก็คุณเอมณีรัตน์สวัสดีค่ะ
เนี่ยเจินเนี่ยเหมาะสมอย่างยิ่งที่จะอยู่ในดาวเรือง เพราะว่าเป็นตัวแทนหมู่บ้านได้
ทำไมคะ
เพราะว่าหมู่บ้านเราเนี่ยคือหมู่บ้านดอนล้อมแรด เหมาะสมมากที่จะอยู่ในหมู่บ้านเรา
เดี๋ยวจะโดนและนี่อยู่ในหมู่บ้านด้วย
ดอนล้อมแรดเหมือนกันนี่
ก็ เลยกางเกงเสื้อแต่งตัวแรดขนาดนี้
เห็นอย่างเงี้ย อันนี้นี่คือ character ของเขาคือ
อันนี้ เล่นเป็นเสมอใจ
เป็นเสมอใจ
เออาก็ตามไอ้วันอยู่นั่นน่ะ
แรดเงียบ
<laughs> บ้า
เรียกว่าอันนี้เป็นแรดฝ่ายชายเปิดเผย
เออ
อันนี้แรดเงียบเนี่ยเหรอ
หมู่บ้านนี่แรดกันทั้งหมู่บ้านครับ
<laughs> ยังไงยังไงเล่าให้ฟังหน่อยไอ้วันนี่แรดยังไง
เพราะว่า คือไอ้วันเนี่ยมัน ก็จะเป็นอารมณ์ จิโก
จิโกเกเร
ประจำหมู่บ้านซึ่งแบบว่ามันคิดคือพ่อมันเนี่ยพ่อมันเป็นผู้ใหญ่บ้านก็คิดว่าโหใหญ่มากแล้วสำหรับต่างจังหวัดนะแล้วก็
ใช่
ครับครับครับซอย
เราก็แบบว่ามีลูกน้องสองคนคือแจ็คแฟนฉันกับไอ้กับน้องโมด
มีสมุนด้วยไง
กระโมดกระโมด
เรามีลูกสมุนด้วยแล้วคือไปไหนเราก็แบบว่าโอ้โหกลางแบบว่าเบ่งมากไปทำคือเป็นคนที่ไม่มีอาชีพ
ไม่มีอาชีพด้วย
ไม่มีอาชีพ
ตาลาน
อาชีพคือลูกผู้ใหญ่บ้าน
<laughs> อาชีพเป็นลูกผู้ใหญ่บ้านใหญ่ยิ่งใหญ่มากใหญ่มาก
เรียนจบ ยิ่งใหญ่มากเรียนจบป .6 พอเท่านี้แล้วเพราะไม่รู้จะเรียนเยอะแยะไปทำไมไอ้วันเนี่ยมันคิดว่ามันหล่อมาก
พอแล้ว
มากอ่ะ
แล้วก็คิดว่าน้องเรืองรักมัน เพราะว่ามันเนี่ยตามจีบมาตั้งแต่สมัยแบบเด็กๆแล้วแต่ป .1 ป .2 ป .3 มันตามจีบมาตลอดแล้วคิดว่าเฮ้ยมันแบบว่าทำเป็นด่าทำเป็นเตะเป็นต่อยอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันมีใจ
อ๋อผู้หญิงด่าแสดงว่าแบบชอบผู้หญิงรัก
อุ้ยผู้หญิงรัก
ใช่มันมีใจอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบคิดว่า
อะไรแบบนี้
มันชอบเราแน่นอน
เออ
แล้วมันเป็นคนหน้าตาดีไง เพราะว่าไอ้วันเนี่ยมันต้องหน้าตาดีไม่งั้นมันไม่เอาคนหน้าตาดีมาเล่นนะ
เดี๋ยวก่อนใครบอก ใครบอก
มันคิดเองไง
มันคิดเอง <laughs> นั่นไงคิดเอาเองคนเดียวตลอดทั้งเรื่องว่าหน้าตาดีต้องบอกว่าคือในเรื่องเนี่ยไอ้วันเนี่ยก็จะคิดว่าตัวเองโหแบบเจ๋งเจ๋งมากยิ่งใหญ่ที่สุดละในหมู่บ้านนี้แต่ปรากฏว่าก็เป็นเหมือนเป็นลูกไล่ของน้องเรืองตลอดเวลา
เจ๋งมาก ใช่ เป็นลูกไล่น้องเรืองตลอดคือเรืองฉลาดจริงแต่ไอ้วันเนี่ยมันคิดว่ามันฉลาดแต่จริงๆแล้วมันโง่มาก
ก็จบแค่ป .6 ไง
จริงๆแล้วมันโง่มากเพราะฉะนั้นมันแต่น่ารักใช่แน่
แต่น่ารักนะ
แหมเสมอใจ
เสมอใจไง
เขาน่ารักเขาหล่
ต้อง บอกว่าคุณผู้ชมในเรื่องเขามีแบบเหมือนเป็น nickname ใช่ไหมเป็นแบบ
เหมอเหมอ
ไอ้วันวัน
อืมเหมอเหมอ
เหมอเหมอ อะไรอย่างเงี้ยคืออะไรยังไง
แต่ก็จะโดนเรียก อีเหม็นตลอด
เออ
อีเมน
เหมอ
ตอนแรกคือเสมอใจเนี่ยก็ตามมาชอบไอ้วันโดยที่ไอ้วันเนี่ยไปชอบไอ้เรือง
คือรักเดียวด้วยนะ
ใช่
อ๋อ
ใช่รักเดียวใจเดียวด้วย
ทำไมอ่ะไม่ดูไม่น่าชอบเลยนะปกติก็ต้องชอบผู้ชายที่อะไรการศึกษาดี
รสนิยมไงเชิญ รสนิยมไง
เขาหล่ออะเขาน่ารักอะ
รสนิยม รสนิยมดี
หลายังไงยังไงเสมอใจบ้างเสมอใจทำไมไปชอบไอ้เรืองได้
อ่ะไอวัน
ไอ้วันได้เออผิดแล้ว
ไอ้หวาน
เออ
เนี่ยอุ้ย
มันหนักหัวไง
ทำไมชอบไอ้วัน
ใครช่วยมาเอาโบออกจากหัวแทนหน่อยได้ไหมฮะผมรู้สึกมองไปก็รำคาญแล้วกัน
นี่ เดี๋ยวจะโดนนี่เราขอยืมมาจากหม่อมแม่นะจ๊ะ
เอออินนะอิน
คือของบางอย่างเนี่ยมันเหมาะกับคนบางคนเท่านั้นเจิน
เสมอเสมอ เออถูกต้องเราบทไอ้วันนี้ก็เหมาะคนบางคนเท่านั้นนะพี่ก้อง นี่เหมาะกับตัวจริงมาก
เอาเสมอเลย
เออเออเออ
เสมอใจเสมอใจทำไมถึงไปชอบไอ้วัน
ชอบไอ้วันไอ้วันเนี่ยทำอะไรก็ดูดีเท่
ในสายตาของคนเดียวทั้งหมู่บ้านเลย
หล่อ ใช่
คนเดียว
น่ารักเข้าข้างด้วย
ดูดี คนเดียวทั้งหมู่บ้าน
เข้าข้างด้วยไม่ว่าจะทำอะไรผิดก็รักอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะเข้าใกล้ไม่ได้ด้วยเข้าใกล้ทุกทีเขาจะไล่ออกมา
อ๋อ
โดนด่าทุกครั้ง
นี่เรียกว่า หลับหูหลับตา
หลับหูหลับตาถูก
หลับหูหลับตา
เหมือนกันไง
หลับหูหลับตา
รักอย่างเดียว
ผู้ชายผู้ชายด่าแสดงว่าผู้ชายรัก
มันก็กลับไปคิดอย่างนี้เหมือนกันน่ะ
นี่ต้องเป็นคนแบบเดียวกันนะถึงสุดท้ายถึงได้มารักกันได้เนี่ย
คือ เวลาที่น้องเรืองด่าไอ้วันเนี่ยมันแบบนึงแต่เวลาที่ไอ้วันด่าไอ้เหมอเนี่ยอีกแบบนึงเลยนะ
อืม อีกแบบหนึ่ง
จริงเหรอเช่นยังไงบ้าง
โอ้โห อีเหมออย่ามาใกล้กูได้ไหมเนี่ย
เออไปไกลได้ไหมเยอะ
ไปไกลๆเลยกูถีบหรอกมีถีบด้วย
เออ
มีถีบด้วยอ่ะ
มีถีบด้วย
ชอบชอบ
แต่ก็ยังเสมอใจ
ชอบ
จริงๆเสมอใจเนี่ยเป็นแมสโซคิส
เอ้ย
ไม่ไหวนะไม่ไหวนะ
แล้วมีความใฝ่ฝันความใฝ่ฝันสูงสุดของ
แล้วยังไง ของเสมอใจคือ
เสมอใจคือ อย่างน้อยหนึ่งครั้งในชีวิตต้องซ้อนท้ายมอไซค์ไอ้วันให้ได้
อ๋อเอะอะซ้อนเอะอะซ้อนตลอด
มัน คืออยากซ้อน
ไม่มีความอยากซ้อนมาก
แล้วเคยได้ไหม
ยังไงก็ได้ไม่ได้
อยากขึ้น ไม่ได้ไม่เคยได้เลยไม่เคยเข้าใกล้เลย
ไม่ได้เลย วืดตลอดเวลาอุ้ยตาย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 ยังไง
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว อันนี้ไม่เท่าไหร่แต่อันเนี้ย
นี่ นี่เห็นไหม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวนี้โอ้ขอโทษค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มานั่งคุยกันครับ
พี่ข้างบนหัว
นี่เดี๋ยวอันนี้เหมาะกับดอนลอมแรดเรามากเลยนะเพราะว่าบ้านพ่อผันเนี่ยเลี้ยงไก่
โอ้ยเอาไปใช้ช่วยแบบว่า
เออ
ใช่มันสุ่มไก่เลย
ได้นะคะ เอาไมค์มาให้ฉันเดี๋ยวนี้หมอกล้องเป็นยังไงบ้างเนี่ยพักนี้ไม่ค่อยสบายเลยอะค่ะ
โอ้ยตาย
จริงเหรอพี่เบาๆเป็นยังไงบ้างคะเหนื่อยไหมแล้วเอาพี่เอ๋มาทำไมเหรอคะวันเนี้ย
นั่นไงนั่นไง
จะโดนอย่างนี้ทั้งเรื่อง
โดนอย่างนี้ทั้งเรื่องเอ้ย
จริงหรือเปล่า โอ้โห แหม
นี่เห็นไหมบอกว่าเนี่ยนี่แค่เบาๆนี่มาคนแรกค่ะพี่แหวน
เห็น จริงหรือเปล่า
พี่ก้องยังตกใจแล้วเลยเจอพี่แหวนเข้าไปเป็นยังไงคะ
นี่ว่าหนักแล้วเหรอ นี่หม่อมลูกเพราะหม่อม
เนี่ยคือเสื้อผ้าไม่หนักแต่ตัวมันหนักมาก
<laughs> ดีมากค่ะต้องสอนให้เต็มนะคะแหม
นี่เป็นวันนี้เป็นนางหนองโอดนี่เป็นตัวแม่นะคะ
ตัวแม่เป็น mother อะไรแบบนี้
เอาล่ะกำลังพูดคุยกันอย่างสนุกสนานมากๆเลยทีเดียวสุดท้ายละกันให้ทั้งสองคนฝากให้ติดตามชมละคร
ครับผมก็สำหรับดาวเรืองเวอร์ชันนี้นะครับก็เป็นเวอร์ชันที่ เรียกว่ามีการปรับ ให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้น แต่ว่าสิ่งที่เข้มข้นแน่นอนคือตัวละครที่เด่นที่สุดของละครเราก็คือ
ใช่
ตัวละครที่ รวมกันมาอยู่ในเรื่องนี้
โหไม่ว่าจะเป็นพี่ท็อปนะพี่จตุรงค์อุ้ยหลายคนมากเลยเยอะมาก
เยอะมากเป็นสิบ เป็นสิบสิบซึ่งเรียกว่าเป็นตัวพ่อตัวแม่ในวงการ
ใช่ค่ะ
แค่นักแสดงก็น่าดูแล้วว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่แล้วแต่ละคนเนี่ยมาโอ้โหฟาดฝีไม้ลายมือกันแบบว่า ไม่มีใครยอมใครครับ อันนี้จริง ๆ แล้วผมว่าที่มันสนุกก็คือ ไอ้หมู่บ้านดอนล้อมแรดเนี่ย มันเป็นหมู่บ้านของคนบ้า
ว้ายมันช่างเหมาะกับดิฉันมากเลยอ่ะ ขอไปเล่นด้วยได้ป่ะ
เอาไปอยู่ด้วยคนหนึ่งไหมคะ
ไปเป็นแบบคุณนายนกยูงอะไรอย่างเงี้ย เออช่วยแบบเสริมบทเข้าไปด้วยนะคะ
จริงๆครับแหวนมันจะเป็นหมู่บ้านของคนบ้าคือ แต่ละคนเนี่ยมันจะแบบ
มี character ที่
ไม่ปกติอ่ะมันจะมี character ที่ชัดเจน
ใช่
character ที่ชัดเจนมันเป็นคำพูดที่ดูดีมาก ไม่ใช่คนบ้านะคะ มี character ที่ชัดเจ
ชัดเจ
น
นแค่นั้นเอง
โอ้ยแต่ละ
คำนี้ชอบคำนี้ใช่ครับ
คำพูดหมอกก้องมาก
ก็เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความสนุกสนานได้แล้วก็มีสาระด้วยเรื่องของการพึ่งพาตัวเองเศรษฐกิจพอเพียงต่างๆนะครับ ก็เป็นสาระบันเทิงครับ แล้วก็รับรองว่า ฮากระจาย
นี่เอ๋บ้าง
รับรองฮาแน่ๆคือเรื่องนี้จะมีครบทุกรสโอ้ยฮาไม่ต้องห่วงอยู่แล้วมีให้แน่นอนแต่เรื่องอื่นๆเนี่ยต้องคอยดูในละครค่ะเพราะว่าแต่ละตัวอย่างที่หมอกล้องบอก
อืม
character ชัดเจนมากๆ
ฝากติดตามชมด้วยละกันสำหรับละครเรื่องดาวเรืองตอนแรกนะคะศุกร์ที่ 12 กรกฎาคมนี้ทางช่อง 3 สำหรับวันนี้สีสันบันเทิงสเปเชียลของเราก็ต้องลาไปก่อน ติดตามสัปดาห์หน้าว่าจะไปลุย
กองถ่ายเรื่องอะไร
ที่ไหน กองเบื้องหลังกองอะไรนะคะสำหรับวันนี้เราทั้ง
ค่ะ
4 คนต้องลาไปแล้วเนาะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ